คนวันนี้กับผม MINHO มา โอเค วันนี้เราจะมาเล่น speedrun นะ ไม่รู้ว่าจะจบตรงไหน แต่ไป create กันเลย เย่เพื่อเป็นการประหยัดเวลา ดีดนิ้ว อ่ะ ไม่ดีดนิ้ว บีบ๊ายบายไปหยุดเวลา แต่อย่าเพิ่งหนีนะ ได้ create โอเค อุ้ย โอเคมา อย่างแรก อุ้ยอุ้ยเรา speedrun อยู่นี่ ไม่มี speedrun กับใครแต่เราต้องรีบ <coughs> เร่งเร่งเร่งตัดต้นไม้ต้นนี้เสร็จ ไม้คงพอ เป้าหมายของเราคือ หาของที่ดี ที่จะ speedrun เร็วๆ เพื่อจะไปหาเพชร นั่นแหละ ขุดเหมืองเพชร โอเค มีถ้ำใช่ไหมด้วยเหล็กแบบนึงครับทุกคนขออนุญาต ขออนุญาต ขออนุญาต ปรับ peaceful ตอนเริ่มเกม ว้ายมาตกครับมาทำไม โอเค กดปุ่ม นี่ โอเค มา craft pickaxe ไม้ แล้วก็ขุดหินครับ โอเค craft ether เหล็ก โอ้ ไม่ใช่ เอาไป เอา craft ether โอเค โอเค craft ether หิน ว่า อ่ะ โอเคทุกคนเพื่อต่อตัว ถือว่าสปอนได้ดี ไม่ถึง โอเคทุกคน มา จะ ขุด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  เพื่อไปหาเหล็กไปหาเหล็ก เป้าหมายในคลิปนี้คือไปหาเหล็ก เราเจอแต่เราต้องขุดมาแล้วเผามัน บูม มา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  เหล็ก มามามา แล้วก็เผาเหล็ก ด้วย พิกเตอร์ไม้แล้วเราก็จะได้ achievement Acquire Hardware นั่นแหละ Acquire Hardware โอเค ต่อตัวขึ้นไป มา บล็อกไอรอนดิบค่ะ แล้วไหนล่ะเตาเผาฉันโอเค เตาเผาฉันอยู่นี่จ้า แล้วเราก็จะ อย่าค้างสิ เผาเหล็ก เพื่อเอาไปขุดเพชร เอ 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 อีกนิดเดียว เย่ มีเหล็กแล้วแล้วไหนล่ะ advancement ช่างมัน เรามาลงเหมืองต่อกัน ว้า อุ้ยตรงนั้นมีเหล็กเพิ่ม ตรงนั้นมีเหล็ก เหล็ก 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 เหล็กเต็มเลย นี่ไง Aqua Hardware ทุกคน สำเร็จ achievement แล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ยัง โอเค เดี๋ยวค่อยกด subscribe อ้าว เอา ว้า โอเคหนึ่ง แล้วก็สอง ขึ้นขึ้นเออนั่นแหละ ขึ้นไป อันนี้คือ เคที่ไปเอาเหล็ก โอ้เบอร์ขอร้อง โอเค แล้วเราก็ เอ้า เตาเผาละโอ้แล้วเราก็ บึ้ง เราเอาไปทำ Iron Pickaxe แล้วเราก็จะได้ achievement โอ้ จุดสปอร์ดีมาก สปาว ดีดี ในเบสล็อก มาอ๋อเออ นั่นแหละขอบคุณ Iron Pickaxe Boom Boom.